ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft เช่นเคยนะฮะ ก็หลังจากที่ผมหายไปประมาณ 9-10 วันเนี่ย ก็เพราะว่าผมไม่มีอารมณ์ทำไม่รู้จะทำ mod อะไรนะ ก็เลยวันนี้มาทำ mod ซอมบี้เนาะ เป็น mod ซอมบี้ที่แบบ น่าจะดุเดือดมากเลยนะ เพราะผมเคยเล่นละครั้งนึงนะมันเล่นยากอยู่นะ เพราะผมไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะผมชอบเล่นแต่เปิดสูตร <laughs> ก็จะเป็นสิ่งที่เขาอัปเดตมานะฮะในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็น พวกสถานที่เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรมาเยอะแยะนะ อัปเดตอะไรเยอะแยะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยถังขยะ ก็ mod นี้เนี่ยครับซอมบี้ก็จะเกิดตามทั่วไปเนาะให้เราเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เนาะ เนี่ยแล้วก็มีซอมบี้หลายชนิดให้แบบไม่ซ้ำกันด้วยนะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับคลิปสอนลงผมท้ายคลิปไม่ใช่ท้ายคลิป what the fuck โอเคฮะแล้วก็เรามาดูรีวิวอุปกรณ์ดีกว่า แล้วก็เหมือนว่าฟอนต์เขาจะเปลี่ยนด้วยเนาะ เป็นฟอนต์เท่าที่สังเกต นี่ฮะ รู้สึกว่าจะดูดีขึ้นแบบ ซอมบี้อ่ะให้ความรู้สึกแบบซอมบี้จริงๆเนาะ เฮ้ยตัวอะไรวะ นั่นนี่ ตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรวะ เอาแล้ววิ่งอย่างไวเลยแล้วนี่ฮะโอ้โหซอมบี้ แล้วเวลาเราตายเนี่ยก็จะมีแบบเป็นนี่ใหม่ด้วยนะ เฮ้ยเสียงดังว่ะซอมบี้เวนโอเคครับผมลดเสียงให้แล้ว แล้วก็มาดูอุปกรณ์เลยดีกว่าฮะอันนี้อันดับแรกเป็นพวกในโหมดหมวกเนาะอันนี้เป็นหน้ากาก night vision นะ เหมือนว่าจะใช้ แล้วจะเป็นไงวะลองดูดิ ไม่ใช่นี้ดิ จะอวดฟอนต์ใหญ่เลยไม่ใช่นะฮะ <laughs> กดผิด ลืมเป็นตอนคืนเลย ตึ๊บอ๋อ night vision ไม่เห็นมีสีเขียวๆมัน night vision จริงๆเลยนะอันนี้เหมือนแค่ทำให้สว่างเหมือนกินน้ำยาแต่ว่า ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ หมวกนี้ผมว่าอาจจะต้องใช้นะเพราะว่าอาจจะมันจะเป็นมากเลยตอนกลางคืน แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นแว่นตาดำน้ำนะ โอ้ น่าจะกั้นหายใจได้ดีเลยอันนี้เป็นแว่นตาดำน้ำแล้วก็เหมือนว่าเอาไว้ดำน้ำเฉยๆมันก็จะมีอะไรอ่ะอันนี้เป็นชุดเกราะนะครับเป็นชุดแบบ เกราะจริงๆอ่ะมันคือเกราะแบบยุคสมัยนี้อ่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นพวกอาหารแล้วก็ปืนนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูปืนเลยดีกว่า โอ้ยออกมาดิ อันนี้ปืน M416 สกาสีดำสกาทราย RPG แล้วก็ MG3 นะโอ้โหผมก็ชอบเล่นเลยนะ PUBG นะปืนนี้อันนี้ก็เป็นบาเลต้า ก๊อก17ก๊อก19แล้วก็ DBS นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนแค่นี้ก่อนนะมาดูที่ปืนแรกนะโอ้โห เป็น 3D ด้วยเนาะ ใครที่ชอบอะไรแนวนี้แนะนำให้มาเล่นเลย เอาออกกระสุนเพิ่งมาโอเค30 นัดเนาะ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นแอนิเมชันกันตายด้วยเนาะโคตรเท่ โอ้สามศพเลย โอ้โคตรแรงอ่ะปืนอ่ะ โอ้ยิงแล้วมีไอ้นี่ด้วยนะคานด้วยนะเมื่อกี้กูยิงหัวมึงเนียนมึงเนียนมึงเนียนไม่ใช่ไม่ใช่ ยิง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 ใจเลยใจเลย <laughs> อันนี้ปืนสกาเนาะ นี่เหมือนเขาจะมีระบบแบบกินน้ำด้วยเนาะ ผมไม่ได้เปิดโหมด Survival ให้ดูนะดูปืน RPG มากแล้วนี่ RPG นี่เขามีเป้าเล็งแบบอย่างนี้เลยนะแล้วแบบพลังทำลายล้างนี่น่าจะ ขั้นสูงเลยทีเดียวลอง มันช่างร่อยจริงๆนะฮะ <laughs> เรียบร้อยโอ้โห บอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายแบบมหันตภัยร้ายมาก <laughs> แล้วก็อันนี้นะเป็นปืนMG3 เนาะ ข้างใน PUBG ก็นี่มีปรับเป็น200 300 600เนาะ ความรั่นเร็วรั่นรัวโอเค ซอมบี้เหรอ โอ้ถ้ามีปืนพวกนี้ผมก็ไม่กลัว <laughs> ปืนกลไกลเลย โอ้โหอย่างดีนะอันนี้ก็เป็นปืน Beretta 92 FS นะฮะ อุ้ย ผมไม่ค่อยรู้มีความรู้เรื่องปืนเลยแต่ว่าเฮ้ย โอ้ใครกัน เป็นพวกทหารนะฮะ โอ้ อุ้ยอุ้ย แล้วคมด้วยไงประเด็นแล้วอย่างคมไง ช่วยเอา โอ้โหอันนี้ปืนอะไรเสียงโคตรเท่เลย ก๊อก17นะฮะเสียงโคตรเท่อะขอลองมึงหน่อยละกัน โอ้โหไม่ drop ด้วย ได้ยินเสียงมีเหมือนมีคนยิงอีกอู้อันนี้ก็เป็นสถานที่เนาะ น่าจะมีพวกปืนด้วยนะ เฮ้ยก๊อก19ผมไม่มีความรู้เรื่องปืนเท่าไหร่นะใครมีความรู้ก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะคอมเมนต์บอกว่าเสียง ในของจริงเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะแบบนี้ผมว่าน่าจะเท่เลยนะ อันนี้ก็จะมีพวกแบบจุดเกิดนี่เนาะ แล้วก็นี่ฮะอันนี้เอาไว้ดูหาของเนาะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วก็นี่ฮะเรามาฟังเสียง DBS กันดีกว่าไหนยิงหน่อยเลยแรงขนาดไหนก็จะจ่อเนี่ย อุ้ย อุ้ย2นัดเท่านั้น มีหมาซอมบี้ด้วยใช่ปะ หมาซอมบี้หมาซอมบี้ หมาซอมบี้อุ้ย โอเคมีอาวุธอะไรอีกไหม อุ้ย AWM เนาะ แล้วก็ปืนไฟ flare gun แม็กอูซี่ใส่ที่เก็บเสียงโอ้ของเยอะนะฮะ mod นี้ โอ้ตึงโคตรอันตรายมีวอลด้วย โอ้ เล็งยังไงอ๋อต้องนั่งนะฮะกดนั่งเพื่อเล็ง โหแล้วเมาส์ และอย่างไวเลยไอความไวเมาส์เนี่ย ชุดเกราะหายไปดีโอ้แรงนะเนี่ย แล้วก็ปืนไฟฮะ ใจเลยมานี่เลย ขอใจหน่อยใจหัว ใจ แล้วก็ปืน flare นี่สามารถเรียก airdrop ลงมาด้วยนะเดี๋ยวผมเรียกให้ดู มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ก็เป็นปืนแม็ก11เนาะ โอ้ไม่เห็นรวนเลยดูอูซี่ดิ โอ้พอๆกันอูซี่เก็บเสียง เหมือนเห็นว่าวิธีเปิดเนี้ยต้องใช้แสลงนะฮะ crowbar นี่ฮะเปิดโอ้โหมีกล่อง มีชุดเกราะโอ้โหอย่างตึงนะฮะ นี่คืออะไร ที่ผสมเหรอผสมยาปะก็ที่ใส่กระสุนบรรจุกระสุน มีมีดด้วย นี่เลย โอ้โหมีเสียงด้วยนะโคตรเท่เลยมอนนี้ โอเคงั้นเรามาลองระเบิด flashbang ดีกว่า พวกระเบิดไปแล้ว โอ้โหโดนกูเอง เสียงอย่างดัง <laughs> โอเคเดี๋ยวลอง grenade บ้างนะฮะ โอ้โห โหแล้วติด slow นานนะ โดนเองนี่แบบ ฉันเจ็บครั้งนี้จำไปจนตายอ่ะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวผมลองถือกระทะดิมาเป็นPUBG เลยมึง เชี่ย โอ้โหมีเสียงดังป้องด้วยกับพี่ทหาร ป้องหนึ่งทีเดียวตายโอ้โหโคตรแรงเลย อันนี้ เอา ปึ๊บนี่ได้แล้วนะปืนกล นี่ฮะอันนี้ก็เป็นปืนกลเนาะ โอ้ นี่โอ้โหพอใส่กระสุนแล้วมันเฮ้ย โคตรเดือด อย่างตึงนะฮะแล้วก็ลองมาขับจักรยานดีกว่าจักรยานมันผมจะขับผิดมันต้องเอาอันนี้ลงมานะนี่ไงได้แหละ จักรยาน โอ้แย่แล้วนอนขอลองขับหน่อย งอ โอ้โหอะไรอย่างไว What the hell <laughs> อะไรวะเนี่ย ใช้เหยียดฆ่าทิ้งจักรยาน เดี๋ยวผมจะมีอันนี้ด้วยนะฮะไอ เวลาตายเนาะเวลาตายมันก็จะเป็นอย่างนี้นะดู นี่ฆ่าฉันสิ อ๋อใช้ฟื้นฟูเลือดอยู่ดีวะ ลืมเลย อุ้ยตรงนี้เขามีปาร์ตี้อะไรกันนะ โอ้โห หมู ฆ่าฉันเลยสิ ฆ่าฉันเลย อ๋ออ๋อเอามันแกงแบงนะ เอาเอา เรียกสยอง เรียกสยอง2 รุม 1ไม่ใช่ นี่มัน10กว่าตัวเลย อือหืออื้อหืออื้อหือนี่ฮะ เวลาตายก็จะมีเลือดกระเด็นอยู่ตรงนี้เนาะ ผมบอกเลยว่าเขาทำมาโคตรดี อุ้ย โคตรเท่นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ใครดูแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ ใคร ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้แหละฮะ เดี๋ยวจะมีสอนอันนี้ท้ายคลิปอีกเนาะ ไออะไรนะ สอนลง ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า อ๋อแล้วก็อันนี้ก็เป็นวิธีโหลดนะครับ ให้เลื่อนลงมาให้สุดเนาะ ส่วนผมจะใช้เป็น mod ตัวนี้นะฮะ mod ซอมบี้ เป็น mod ซอมบี้เนาะ ให้เรากดbehavior กับ resource pack เนาะ นี่ฮะ โหลดตรงนี้เลย พอกดเข้ามานะครับ นี่ มันก็จะขึ้นหน้านี้เนาะ ไอ้ลิงก์เบอร์ไซต์ อะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาครับ ปึ๊บ เนี่ย free access with ad นะฮะ ก็คือเราต้องโหลดพร้อมโฆษณาเนาะ ดูโฆษณา ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอคำว่า Discovery Artist อะไรเนี่ยแหละฮะ <laughs> ที่มาติดกับ Continue เนี่ยฮะ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้กดกากบาทครับ รอ4วิเนาะ แป๊บเดียว ไม่เกินใจวัยรุ่นหรอก เจง แล้วกด continue เลยครับ นี่ กดดาวน์โหลด มันจะเป็น media file เนาะ โอเคครับ โหลดเสร็จแล้ว โอเคฮะ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยหา ที่แปลงไฟล์เนาะ หาเป็นแอปใน Google Play เลย พิมพ์ไปเลยฮะว่า RS เนี่ย RS File Explorer นะฮะ นี่ของผมจะใช้เป็นตัวนี้เนาะ แล้วแต่ถนัดนะครับ ใครจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้ แต่ผมชอบใช้ตัวนี้เนาะ มันใช้ง่ายดี กดเข้ามาครับ มันจะขึ้นหน้านี้เนาะ ให้กดอันแรกนี่นะ ที่เก็บข้อมูล กดเข้ามาที่ดาวน์โหลดครับ นี่เราก็จะเจอไฟล์ทั้ง3ไฟล์เนาะที่เราโหลดไว้ ให้เรานะครับ เปลี่ยนชื่อฮะ เราไม่ต้องไปกด แตกไฟล์นะฮะ ให้ ลบคำว่า .zip ออกนะฮะ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ เอาหาโฆษณา สักครู่เนาะ โอ้เออเข้าใหม่ เนี่ยเราก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ให้กดเข้าไปเลยฮะ มันก็จะเข้า Minecraft ให้เราเนาะ ถ้าเราไม่เคยทำไว้เนี่ย เราลองกดด้วยเปิดไฟล์ด้วยแอปอื่นเนาะ มันก็จะให้เลือกว่าเป็นแอปไหน เราก็เลือกเป็น Minecraft นะฮะ โอเคฮะเนี่ยพอมันเสร็จแล้วมันขึ้น มันจะเขียนคำว่า successfully import นะฮะ imported นะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นชื่อ mod เนาะ โอเค อันที่สองทำเหมือนกันเลยครับ หาคำว่า .zip นะฮะ ให้ลบคำว่า .zip ออกให้เหลือไว้แค่คำว่า mc pack นะฮะ ทำเหมือนกันเลย ผมก็จะเปลี่ยนชื่อให้หมดเนาะ ปึ๊บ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  เนี่ย ไปไปไป เปิดเปิดเปิด แล้วก็รอมันโหลดให้เสร็จนะฮะ ทำแบบเดียวเหมือนกันทุก mod เลยฮะ เราไม่ต้องไปแตกไฟล์เองเนาะ ถ้าแตกไฟล์เองเนี่ยบางครั้งมันจะไม่ติดนะฮะ หรืออาจจะไม่ติดเลยแบบของผมเนาะ <laughs> ของผมนี่ไม่ติดเลย โอเค ลงให้เหมือนกันหมดเลยนะ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวผมจะลองใส่ mod ให้ดูก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเปิดอันนี้ ให้เลื่อนลงมานะครับ นี่นะ จากหน้า game mode เนาะ เลื่อนลงมาปึ๊บปึ๊บ เราก็จะเจอหน้านี้นะครับ experiment เนาะ ให้กดติ๊กให้หมดเลยนะ กันบั๊ก <laughs> กดให้หมด กดให้หมด ปึ๊บ เนี่ย แล้วก็กดเพิ่มไป ซอมบี้นะของเรา ซอมบี้ แล้วก็เป็นสถานที่เนาะ เป็น structure เนาะ กดเข้ามา แล้วก็กด run ได้เลยครับ นี่ฮะ มันก็จะติดแล้วเนาะ นี่ฮะ เป็นสถานที่นะ เราใส่ mod สถานที่เข้าไปนะฮะ เป็น structure อันนี้ก็เป็น mod ซอมบี้นะฮะ นี่ฮะ ของที่เราลงไว้ มันก็จะติดหมดนะครับ นี่เป็นไง มี MC16 Scar H ก็ mod ที่ลงก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถ้าใครยังลงไม่ได้เนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะฮะ ไว้เดี๋ยวผมจะลองดูให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับ